หลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่นุ้ยได้นำเสนอไปนะว่าเราทำการกางเต็นท์กันอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ก็จะมาต่อกันนะจ๊ะว่าอีกหนึ่งวันที่เหลือนั้นเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ฉันบอกเลยจ้ะว่างานนี้เปียกแล้วก็หนาวมากจ้ะ
Morgen ทุกคน ตอนนี้คือ8 โมงกว่าแล้ว หนาวมาก หนาวจริงๆ แต่ว่าบรรยากาศสดชื่นมากจ้ะ คนพาหมามาเดินเล่นตั้งแต่ตี 5เมื่อคืนได้ยินเหมือนเสียงหมากัดกันตอนตี 3แต่น่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็น Wolf หรือไม่ก็ Fuchs อะไรเงี้ย นี่ฉันจะให้ดูอะไร ตอนเช้า สวยมากจ้า เมื่อวานไม่มีนะจ๊ะ แต่วันนี้มีจ้า คือแบบว่า ประหลาดมากเลยอะเมื่อวานตรงนี้ไม่มีนะจ๊ะ แต่ว่านี่ตื่นเช้ามานี่ นี่ เป็นอย่างนี้ทุกที่เลยดู ตรงนั้นก็มี นี่ เป็นทุกที่เลย นี่ เออ เขาหนาวเหรอ แล้วเขามาสร้าง nest อยู่ที่นี่เหรอ
อันนี้นุ้ยก็เดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศหนาวนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็เลยเห็นใยแมงมุมแบบเนี้ยอยู่เต็มไปหมดเลยจ้าสงสัยแมงมุมนะจ๊ะเวลาอากาศหนาวแล้วนางจะหิว นางก็เลยตื่นขึ้นมาชักใยแบบนี้นะจ๊ะเพื่อดักแมลงจ้ะเธอก็ได้ผลนะเธอเนาะบรรยากาศแบบนี้เนาะก็ทำให้นุ้ยชวนนึกถึงรายการทุ่งแสงตะวันที่ฉันชอบดูตอนเด็กจ้าเช้าๆแบบนี้นี่คือหญ้ามันจะคายน้ำเยอะมากนะจ๊ะเท้าเราก็เลยจะเปียกเพราะฉะนั้นเราก็จะผิงไฟเหมือนเดิมค่ะ ติดไฟเสร็จนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำการ Frühstück หรือว่าทานอาหารเช้าแบบสไตล์คนเยอรมันจ้า หน้าตาอาหารเช้าของคนเยอรมันก็เป็นอะไรง่ายๆแบบนี้นะจ้าไส้กรอกเยอรมันจ้า และฉันก็มานั่งอะไรจ้า นั่งกินข้าวท่ามกลางควันนะจ๊ะ <laughs> ฉันบอกนะ ตัวฉันเนี่ยไม่มีกลิ่นเหงื่อไม่มีกลิ่นอะไรใดๆทั้งนั้น ตัวฉันมีแค่กลิ่นควันจากกองไฟนี่นะจ๊ะ ส่วนนี้ก็คือห้องน้ำนะคะที่เราได้รับอนุญาตให้ใช้ในการกางเต็นท์เนาะ ด้วยความที่ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่กางเต็นท์แบบ professional นะคะ ในสัญญาเขาก็จะเปิดแค่ห้องน้ำให้เราใช้ค่ะ ส่วนห้องอาบน้ำนั้นเนาะเขาก็จะปิดไว้จ้า
นี่แหละจ้ะนางก็จะไม่ได้มีห้องอาบน้ำหรอก โอ้ยตายหมด แต่จริงๆ ตรงอาบน้ำก็มีตรงนี้ตรงข้างนอก เพราะว่านางเป็น sport club แต่ว่าเราก็ทนทนไปหน่อย แค่2 คืนเอง <laughs> ดูปากสิ แค่2 คืนเองนะจ๊ะยูโอ้ยตาย จะต้อง ปิดตลอดเวลา ฉันก็ต้องเดินมาไกลหน่อยจ้ะ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ย อยู่ห่างจากตรงที่เรากางเต็นท์เนี่ย น่าจะประมาณ 100 เมตร 150 เมตรประมาณเนี้ย มันก็เป็นที่ที่เขาเอาไว้สำหรับแบบว่า เช่าปิ้งย่างกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าถ้าใครจะกางเต็นท์ก็ได้ เพราะว่าบางคนแบบมาปาร์ตี้หนักๆเงี้ย ก็ไม่สามารถขับรถกลับบ้านได้ โอ้โหมันอ้วกแตกอ้วกแตก ก็ไม่สามารถขับรถกลับบ้านได้อะไรเงี้ย เขาก็มา กางเต็นท์นอนกันอะไรเงี้ย นี่ฉันเหนื่อยเพราะอะไรรู้ปะ เพราะฉันต้องเดินขึ้นเขาจ้ะ
ตอนนี้เป็นเวลาที่เช้ามากนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงนกร้องไหม ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ วันนี้นะเราจะทำซุป Kartoffeln นะจ๊ะ ซุป Kartoffeln ก็คือซุปมันฝรั่งจ้ะนี่จ้ะ แต่ว่าเราจะทำแบบบ้านๆนะจ๊ะเธอ เราจะไม่ทำดีเท่าไหร่ ไม่มี Sahne ไม่มีอะไรทั้งนั้น นะ อันดับแรกก็ต้องต้มมันฝรั่งจ้ะ ไม่รู้ว่าจะพอกินหรือเปล่านะ ทัพพีก็ไม่ได้เอามา ทัพพีตะหลิวก็ไม่มีนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ หั่นนะจ๊ะ จะได้เร็ว ขึ้น เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะเอาไปต้มจ้ะ คนเยอรมันนะคะก็จะชอบกินซุปมันฝรั่ง ซุปฟักทองประมาณนั้นเนาะเขาก็จะทำง่ายๆอยู่ เอามันฝรั่งนะจ๊ะมาหั่นจ้ะเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามเลยก็จะหั่นแครอทลงไปด้วยเนาะแต่ฉันบอกเลยว่าน้ำที่นี่เย็นมาก เสร็จแล้วนะจ๊ะฉันก็จะเอามานี่จ้าตั้งเตา ซึ่งนี่เป็นอะไรจ๊ะเป็นเตาปิกนิกผัวฉันจ้าเธอ นี่ก็เป็นเตาไฟปิกนิกสำหรับแคมปิ้งอีกเหมือนเดิมจ้า <laughs> เธอไม่รู้ว่าชาติไหนจะได้กินเนาะด้วยความที่ว่ามันเป็นเตาปิกนิกอะพกพาสะดวกแต่ว่า แรงไฟอาจจะไม่เยอะพอการทำซุปมันฝรั่งครั้งนี้ก็กินเวลาเกือบ2 ชั่วโมงจ้าทุกคนหิวมากจ้า <laughs> เห็นอย่างนี้แล้วทำให้นุ้ยนึกถึงตอนเด็กๆค่ะ ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะทำกับข้าวที่ทุ่งนาจ้ะอุปกรณ์ไม่ครบแต่อาหารรสชาติอร่อยมากค่ะ
พอรอทุกอย่าง เดือดหรือทุกอย่างสุกนะ เราก็ใช้เครื่องปั่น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 ให้มันละเอียด แล้วก็ปรุงด้วยแม็กกี้นิดหน่อยจ้ะ เสร็จจ้ะ
เสียดายนะคะที่นุ้ยไม่มีเวลาเก็บภาพอาหารตอนเสร็จสมบูรณ์ให้เพื่อนๆได้เห็น เอาไว้โอกาสหน้าจะโชว์ฝีมือในการทำอาหารให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ มาถึงอุปกรณ์แคมปิ้งตัวต่อไปของแฟนนุ้ยนะคะ ก็คือการทำน้ำอุ่นนั่นเองค่ะ ด้วยช่วงเวลานี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นน้ำที่มาจากก๊อกเนี่ยเขาไม่มีน้ำอุ่นให้ใช่ไหมน้ำมันก็จะเย็นมาก สามีฉันก็เลยต้องการที่จะทำน้ำอุ่นให้ทุกคนได้ใช้กันจ้า อุปกรณ์ตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ถุงดำโซล่านั่นเองจ้าการทำน้ำอุ่นจากแสงอาทิตย์ เราก็กรอกนี่แหละ กรอกน้ำเข้าไปให้เต็มถุงเนี่ย เสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็เอาถุงเนี่ยไปตากแดดจ้า <laughs> แต่เธอดูนะจ๊ะ แดดอยู่ไหนจ๊ะ มองไปสุดลูกหูลูกตาฉันเห็นแต่เมฆจะอยู่
Nur das?
Weiß nicht.
Okay.
เย็นวันนี้เราก็ได้ทำปิ้งย่างกินนะคะ หน้าตาของบาร์บีคิวที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ้าเขาก็จะเน้นไปที่ไส้กรอกเยอรมันแล้วก็สเต็กนะคะ ตามสไตล์คนเยอรมันก็จะนั่งปิ้งย่างแล้วก็พูดคุยกัน ถือว่าเป็นการใช้เวลาที่ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ช่วงเวลาปิ้งย่างนี่แหละค่ะ
วันนี้หลานมานอนด้วยจะอยู่ นี่อยู่นะ บ๊ายบาย Gute Nacht Leute นอนแล้วจ้า
ถึงเวลาที่เราต้องเก็บอุปกรณ์กันแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ หน่วยก็ต้องมานั่งเริ่มเก็บอุปกรณ์ด้วยการพับพวกเครื่องนอนก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเก็บเต็นท์และก็สถานที่ต่อไปค่ะ
Soll ich dir helfen?
ถึงช่วงเวลาที่นุ้ยต้องเก็บเต็นท์แล้วนะคะ โชคดีที่นุ้ยเป็นเต็นท์แบบโยนเนาะ ข้อดีของเต็นท์แบบโยนนี่ก็คือว่าตั้งง่าย เก็บง่าย อันนี้ก็แค่ดึงจุดที่เขา mark ไว้จากข้างในออกมาข้างนอกนะคะทุกคน แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่ฉันก็ต้องช่วยสามีนะ ก็เลยถ่ายภาพออกมาได้แบบทุลักทุเลมากเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะออกมาแล้วก็จะขดๆม้วนๆอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าอุปกรณ์เนี่ยจะหัก เพราะว่าเขาสร้างมาไอ้โครงเหล็กของเขาเนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้จ้ะแต่ก่อนที่เราจะพับเก็บให้เรียบร้อยนั้น เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีค่ะ เพราะว่าเต็นท์ของเรานั้นจะเข้าไปอยู่ในถุงนะเธอนะ แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เอาออกมาใช้ เพื่อเป็นการป้องกันการขึ้นรา เราจะต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการพับอีกทบหนึ่งนะคะ ให้มันเล็กลงเพื่อที่จะได้เข้าไปอยู่ในถุงเต็นท์ได้อย่างเรียบร้อยจะอยู่
Der Rot, ne? Wo ist der Rot? Ne, so ist der Rot fertig, ne? Oh, der macht die gelb. Der macht die gelb. Oh, egal. Abschluss. Muss hochklappen, hochstehen. Hoch.
กะอีแค่เก็บเต็นท์นะคะทุกคน กว่าจะเสร็จเนาะฉันก็หยุมหัวกับหัวนี่ไปหลายรอบมากเลยจ้านี่แหละจ้าใส่ถุงเรียบร้อยเก็บกลับบ้านค่ะ แล้วก่อนที่เราจะกลับบ้านนะจ๊ะอยู่เราก็ต้องมาสำรวจว่าเราทำความสะอาด Hütte หรือว่าสถานที่ปิ้งย่างที่เราเช่าเนี่ยดีหรือยังค่ะ ต้องทำความสะอาดให้เหมือนกับตอนที่มานะจ๊ะอยู่ ถ้าไม่สะอาดนะ เจ้าหน้าที่เขาจะเรียกเก็บค่าปรับจากเราจ้า นี่แหละจ้าเกลี้ยงกริบจ้า นอกจากจะเก็บสถานที่ให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ต้องมานี่เหมือนเดิมจ้า ปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ปิดวาล์วน้ำเหมือนเดิมจ้า แล้วก็เอากุญแจไปคืนผู้ใหญ่บ้านค่ะ
สุดท้ายเราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้ะ นี่ ความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ต้องถ่ายรูปนะจ๊ะ เพื่อยืนยันว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อย นี่เกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย จากที่รกๆเมื่อวานนะทุกคน ภารกิจสำเร็จจ้า ทำเพื่อหลานจ้า <laughs> กลับบ้านจ้า ไปจ้ากลับไปอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำมา2 วันแล้วไปชัด
นี่แหละค่ะการกางเต็นท์นอนแบบสไตล์คนเยอรมันนะคะ เขาก็จะเน้นกิจกรรมครอบครัวค่ะ แล้วก็ได้อยู่ใกล้กับธรรมชาตินะคะ การกางเต็นท์ครั้งนี้ทำให้นุ้ยได้เห็นหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ ในสิ่งที่ไม่เคยเห็นเนาะตอนนี้นุ้ยก็ต้องหอบทุกอย่างกลับไปทำความสะอาดที่บ้านอีกทีนึงค่ะ ใครที่ชอบคลิปนุ้ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ Auf Wiedersehen.